วันนี้หมอจะมาพาเลือกซื้อผลไม้นะคะสำหรับคนไข้เบาหวานเพราะคนไข้เบาหวานเนี่ยมีความอยากที่จะทานของหวาน แต่ผลไม้อะไรที่กินแล้วก็ปลอดภัยไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มาดูกัน อย่างแรกที่หมอถือขึ้นมาเลยก็คือแอปเปิลเขียว ถ้าเราคุ้นชินกับการทานแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลก็จะมีทั้งแอปเปิลแดงแล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะแอปเปิลแดงเนี่ยจะมีน้ำตาลมากกว่าแอปเปิลเขียวเล็กน้อยนะคะสำหรับคนไข้ที่เป็นกังวลเรื่องค่าน้ำตาลสามารถเลือกทานเป็นแอปเปิลเขียวได้จะมีความปลอดภัยมากกว่า นอกจากแอปเปิลแล้วกีวีก็ทานได้นะคะกีวีเนี่ยจะมีสองแบบคือกีวีสีทองแล้วก็กีวีสีเขียว ตัวกีวีสีทองเนี่ยจะมีน้ำตาลมากกว่ากีวีสีเขียวเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกทานกีวีสีเขียวได้ที่มีความเปรี้ยวมากกว่าก็จะปลอดภัยมากกว่านะคะ มีอะไรได้อีก มานี่เลยค่ะ สาลี่ค่ะนี่นะคะสาลี่ สาลี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำมีรสหวานน้อย แต่ว่ามีความหอมนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความหอมของผลไม้เนี่ยสามารถเลือกทานสาลี่แทนที่จะเป็นผลไม้ตัวอื่นได้นะคะ โอ้อะโวคาโด นี่อะโวคาโดนะคะ ตัวอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีไขมันสูง แต่ว่าเป็นไขมันดี เพราะฉะนั้นสามารถทานได้นะคะ ตัวอะโวคาโดเนี่ยน้ำตาลน้อยมากๆเลย เพียงแค่ว่ามันไม่ค่อยมีความหวานเท่านั้นเองนะคะอ่านี่มัลเบอรี่หมอพลาดไปได้ยังไงมัลเบอรี่หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนเนี่ยเป็นเบอร์รี่ของไทยที่โด่งดังที่ต่างประเทศมากๆ เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยน้อยมาก ถ้าใครสนใจที่จะกินผลไม้ที่มีประโยชน์สำหรับคนไข้เบาหวานมัลเบอรี่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ก็ใช้ได้นะคะบลูเบอร์รี่ก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีน้ำตาลต่ำเหมือนกัน มีเชอร์รี่ด้วย นี่ค่ะเชอร์รี่ ตัวเชอร์รี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีการคัดสายพันธุ์ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาพยายามคัดสายพันธุ์ที่มีความหวานเวลาทานจะได้อร่อย ทีเนี้ยตัวเชอร์รี่เนี่ยมันก็มีหลายชนิด เราสามารถที่จะเลือกทานเชอร์รี่ที่มีความหวานต่ำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานเชอร์รี่ที่หวานมากๆหน่อย เราก็อาจจะใช้การจำกัดจำนวนเม็ดวันหนึ่งสัก สี่ห้า ลูกก็พอ ไหนมีอะไรอีกบ้าง สตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลไม่ได้สูงมากนะคะ ถ้าเราเลือกทานสตรอเบอรี่ที่มีความเปรี้ยวแฝงก็คือไม่ใช่หวานจัด เอาหวานน้อยๆแล้วก็เปรี้ยวแฝงเนี่ยก็สามารถทานได้แล้วก็หอมอร่อยด้วย อ่า มีอะไรอีก องุ่น องุ่นเนี่ยก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ ซึ่งองุ่นน่ะสามารถที่จะรับประทานได้ขนาดจำนวนหนึ่งอุ้งมือของเรา ถ้าเกิดองุ่นสามารถวางอยู่บนอุ้งมือเราได้ก็สามารถที่จะทานได้ ถ้าองุ่นเม็ดใหญ่ก็จะได้สักแปดเม็ดหรือว่าสิบเม็ด แต่ถ้าเกิดองุ่นเม็ดเล็กอย่างเงี้ย อู้ทั้งพวงก็น่าจะไหวอยู่นะคะ ไหนมีผลไม้อะไรอีกบ้างมาทางนี้เลยค่ะ หมอเห็นกล้วยค่ะ ถ้าเราดูนะคะ กล้วยจะมีหลายชนิด อันนี้กล้วยน้ำว้า อันนี้กล้วยไข่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กล้วยหอม กล้วยแต่ละชนิดเนี่ยมีน้ำตาลที่ไม่เท่ากันนะคะ โดยที่กล้วยหอมเนี่ยอาจจะมีน้ำตาลต่ำกว่ากล้วยน้ำว้า ก็มีความปลอดภัยในการรับประทานมากกว่า แต่ว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยมีขนาดผลที่เล็กค่ะ ดังนั้นถ้าเรากินกล้วยหอมหนึ่งลูก ขนาดมันอาจจะใหญ่กว่าน้ำตาลน้อยกว่า มันก็จะเท่ากับการกินกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกได้เหมือนกัน ดังนั้นกล้วยก็เป็นผลไม้ที่คนไข้เบาหวานทานได้ แนะนำให้ทานวันหนึ่งไม่เกินสองลูกนะคะ ไม่งั้นจะเยอะเกินไป มีอะไรอีกบ้าง เรามาดูทางนี้ดีกว่าค่ะ ด้านนี้จะเป็นเสาวรสนะคะ หรือว่า passion fruit เสาวรสเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่คนไข้เบาหวานทานได้เหมือนกัน มีความเปรี้ยวหน่อย แล้วก็มีความหวานเล็กน้อยนะคะ ทานได้ นู่นค่ะ มะพร้าว มะพร้าวเนี่ย ปกติเราก็จะกินทั้งเนื้อและน้ำถูกไหมคะ แต่ว่าในคนไข้เบาหวานเนี่ยหมอแนะนำให้กินเป็นน้ำมะพร้าววันละไม่เกินหนึ่งลูกนะคะ ถ้าเราเฉาะมะพร้าวออกมาแล้วทานแต่น้ำไม่กินเนื้อเนี่ยก็จะไม่มีปัญหากับเรื่องเบาหวานนะคะ วันนี้เราก็เห็นผลไม้มาหลากหลายชนิดแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบตัวไหนเลยสำหรับคนไข้เบาหวานก็ลองเลือกทานดูตามผลไม้ที่ตัวเองชอบ สำหรับใครที่สนใจข้อมูลทางด้านสุขภาพดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่เพจ Medtopia clinic ค่ะ